สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Hot Head Geek นะครับผม วันนี้เราจะไม่ได้มา cast เกมนะครับ แต่จะเป็นการรีวิวเกมแทนนะครับผม แล้ววันนี้เราจะมารีวิวเกม Little Witch in the Wood แม่มดน้อยในป่าพงไพรซึ่งตัวเกมก็เป็นเวอร์ชัน demo นะครับ และตอนนี้ปล่อยให้โหลดใน Steam แล้ว ซึ่งเพื่อนๆสามารถไปโหลดกันได้นะครับผม ถ้าใครสนใจเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ใน description นะครับ สำหรับตัวเกมจะเป็นยังไงเรามาดูรีวิวกันดีกว่านะครับ กับเกม Little Witch in the Wood Little Witch in the Wood เกม RPG ในโลกแฟนตาซีของแม่มดน้อยสุดน่ารัก Little Witch in the Wood เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับแม่มดน้อยเอลลี่ ที่จำเป็นจะต้องฝึกงานเพื่อจบการศึกษาจากโรงเรียนแม่มด แต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์บางอย่างในระหว่างที่เธอนั่งรถไฟ มีบางอย่างทำให้รถไฟไม่สามารถไปต่อได้ และดูเหมือนว่า รถไฟจะออกอีกทีตอนเช้า น้องเอลลี่จึงเดินออกไปสำรวจบริเวณรอบๆ และเธอก็ได้ค้นพบบ้านแม่มดในป่าลึก น้องเอลลี่จึงตัดสินใจที่จะนอนที่บ้านแม่มดที่ดูเหมือนจะไม่มีใครอยู่นั้น เพื่อรอรถไฟตอนเช้า แต่แล้วเธอก็พลาดรถไฟ และนี่คือจุดเริ่มต้นของการผจญภัยของน้องเอลลี่ และจุดเด่นของเกมนี้นะครับ คงหนีไม่พ้นกับการผสม potion ต่างๆ หรือทำยานั่นเองครับ เราสามารถหาวัตถุดิบที่หลากหลายมาผสมเพื่อทำ potion ได้ potion ที่เราทำนั้นก็มีความสามารถที่หลากหลายเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระเบิด หรือว่าการทำให้เราวิ่งไวก็ทำได้ครับ และเกมนี้ก็มีพืชมากมายหลายพันธุ์นะครับ รวมไปถึงสัตว์ต่างๆ นานาชนิดด้วย และที่สำคัญเลยนะครับ การผจญภัยเนี่ยเราจะไปเจอกับพวก NPC นะครับ ซึ่งการออกแบบดีไซน์ NPC เนี่ยสำหรับเราเรามองคิดว่ามีเอกลักษณ์มากเลยทีเดียวนะครับ โดยส่วนตัวแล้วผมชอบภาพที่มันน่ารักดีนะครับ แล้วก็มีเนื้อเรื่องที่น่าสนใจกันมากเลยทีเดียว มีความหลากหลายในภารกิจต่างๆ และเอาจริงๆนะครับ เกมนี้ภาษาอังกฤษค่อนข้างง่ายนะครับ ต่อไปเราจะให้น้องเอลลี่พาดูบรรยากาศของเกมนะครับ เป็นไงกันบ้างครับกับเกม Little Witch in the Wood ถ้าดูคลิปแล้วสนุกอย่าลืมกดไลค์ Subscribe และคอมเมนต์กันอย่างสุภาพด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ